ตอนนี้เราเดินมาที่ร้านเลอทาโออีกแล้ว แต่เป็นคนละร้านกับเมื่อวาน อันนี้ร้านใกล้พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะคะ
เฮ้ยของเยอะอะแคมุน
ของเยอะกว่า มีแบบสตรอเบอรี่ shortcake น่ากินมาก โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน แต่อันนี้เป็นพวกชีสเค้ก
こちら3577 円でございますね。
นี่เป็นแบบกล่องรวมคุกกี้หลายๆอย่าง
お二つ同じもの、こちら会計します。7154円です。
น่ากินไหมครับเด็กจิ๋ว
อันช็อกโกแลตช็อกโกแลตว่ะはい Take away okay ร้านของที่ระลึกเหรอคะ
คุณร้านอะไรครับ
มันเหมือนไม่ใช่ของที่ระลึกมันเหมือนของ gift shop
เอาเหรอ นี่ไงสัตว์ประจำถิ่น
แม่นี่ไงแบบที่พี่โอซื้อให้หนู
โอ้ยน่า
อะไรคะ
แบบที่พี่โอซื้อให้
เออใช่ใช่
อ๋อแอเรียลเหรอฮะ
อืม
น่ารักไหมเด็กจิ๋วแบบนี้ครับเป็นแก้ว
ทั้งหมดนี้800 เยน
ตัวละค่ะลูก800 เยน864 เยน
เฮ้ยมันมี นมคู่แบบที่วัดเทอร์โมมิเตอร์ด้วยลูก
อืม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 มีเหมือนตูน
เฮ้ยเป็นไม้ข้างล่างก็น่ารักค่ะมือดิ
อืมใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจิ๋วดิเป็น
โอ้ยแบบเนี้ยจะบอกให้ว่าเจอที่กวางโจว Trade Fair เยอะมากเลยที่เป็นไม้แกะสลักแบบเนี้ยสวยๆ
ก็น่าจะมาจากเมืองจีนหมดแหละ
มีลายม้าไหมคะ
เนี่ยหมีชั่วโลก
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
เท่าไหร่อ่ะ
864 เยนน่ารักมากอ่ะ
โอ้โห
กับเพนกวิน
นี่มี magnet น่ารักน่ารักไหมลูก ไม่ค่อยเนาะ โหยเด็กจิ๋วโดนหลอกอ่ะเขาให้ชิมหน่อยอ่ะเดินตามมาซื้อเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้1,000 เยนเนี่ยถุงหนึ่ง
โดนหลอกแล้วเด็กจิ๋ว
เอาถุงเล็กก็พอเอาถุงเล็กถุงเล็กนะ500 เยนนะ เอาถุงนี้ถุงนี้มันมีดำน้ำเอาไม่ได้ มันคืออะไรอ่ะ
มันรังนกเหรอ
ไม่ใช่อ๋อปลาหมึกฝอยยิบ
ปลาหมึก อุ้ยปลาหมึกปล่อยมาก
ปลาหมึกฝอยยิบ <laughs> แปลกมาก
กินหน้าร้านโชว์เขา
โชว์ใครคะ
นี่อะไรอ๋อเขามีไอ้ที่นี่ให้ด้วย กินได้ไหม
ดูซิมันจะนุ่มแบบที่เขาชิมมั้ย
เออถ้าเกิดว่าไม่อร่อยจะคืนเขาเลยใช่ไหมใช่ไหมคะถ้าไม่เหมือนที่ให้เขาชิมอ่ะ
ฮะ เหรอ ไม่เหมือนที่ให้ชิมเหรอ
เป็นไง
เหมือนที่เขาให้ชิมไปค่ะ
นั่นคืออะไรปะ
เหมือนที่เขาให้ชิม
ปลาหมึกยักษ์มีภาษาไทยด้วยเห็นไหมคะ
ปลาหมึกยักษ์ number 7
ใน งาขี้มอนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเขาเขียน อ่ะ
How much? 450, 450 yen.
Thank you.
อร่อยไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ อุ้ยร้อนอ่ะ แต่พอ
หนาว
ผ่านไป100 อ่ะทำไงดี
หนาวจะตาย
นี่ร้อนมาก
อ๋อ
เอามาพึ่งแก้มแล้วรู้สึกอุ่นสบายมากเลยค่ะ
อืมอร่อย ไม่ร้อยเท่าไหร่หรอก
อร่อยอะค่ะ
เป็นปลาหมึกอร่อย
แต่จิ๋วว่าอันนี้ของเด็กจิ๋วอร่อยกว่าค่ะ
อืมอร่อย
อร่อยกันทุกคนเลยค่ะ
นี่นะคะเขาเอาหอยมาปิ้งเลย
これで好きなものを選べますからね。
อ๋อ
これでバーベキュー。
เลือกว่าเราจะเอาอะไรแล้วไปให้เขาปิ้งแล้วก็ไปนั่งกินข้างใน
โอ้
น่ากินมาก
こちらがね、キングクラブ。キング クラブ。こちらスノークラブ。
King crab อันนี้ king crab อันนี้
snow crab
snow crab
อ๋อนี่เป็นแบบนึ่งนะ
เป็นแบบ
เฮ้ยแล้วเป็นเนื้ออะไรฝอยๆคามน
เขาขูดออกมาให้เป็นปูเนี่ยแหละค่ะ
เหรอ เมลอนชิ้นละ100 กว่าบาท ซึ่ง ก็แพงกันนะ อุ้ยแคมูลเจอไอติมสีกี่สีครับเนี่ย
7 สี550 เยน
หนึ่งสีก็พอแล้วนะคะ
แต่ประเด็นคือมันเดาขนาด
หนาวๆแบบนี้มาลองเลยค่ะปะ มีอะไรกินบ้างอ่ะแคมูล
ฮะ
เฟรนช์ฟรายทาโกยากิ
อะไรค่ะฮะ
หนึ่งสองสาม
มีเฟรนช์ฟรายมีทาโกยากิแล้วก็มี potato stick แต่ป๊าป๊าไอ อะไรนะไอติมที่ป๊าป๊าเราเจ็ดสีเขาไม่ใส่โคนนะคะ
ไอติมอะฮะ ทำไมอะใส่อะไรคะ
เขาบอกเขาแปะไว้ว่า cup only อ่ะ
เหรอ
เขารู้แล้วล่ะ
เอาเป็นโต๊ะดิคะ <laughs> อันนั้นมันนั่งยากค่ะลองนี้ อร่อยไหมคะ
อร่อยนิดหน่อย ขอชิมกัดยอดก่อนนะคะ อันนี้รสองุ่นค่ะ อร่อยมากค่ะ
เหรอในเอาไป
กินคนเดียวเลยนะคะ
นี่มีหมดกี่ชั้นคะเด็กเด็กจิ๋ว
7 ชั้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ
มีรสอะไรบ้างคะ
มีรส
ชาเขียวป่ะ
ชาเขียวเมลอน
หรือลอดช่อง
อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็
ตกลงข้างบนสุดรสอะไรคะ
องุ่นค่ะ
องุ่นเหรองั้น
องุ่น
แสดงว่าข้างล่างเป็นลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์แล้วก็วานิลาล่ะแคมูล
ลาเวนเดอร์ วานิลา
ไม่ใช่สีเหลืองๆอันนี้เมลอนค่ะ
ไม่ใช่สีขาวค่ะ
สีขาวเป็น milk ค่ะ
milk
มิวแล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่องุ่น
สตรอเบอรี่องุ่น นั้นป้ากินสามชั้นบนนะ
หนูกินแล้วค่ะ
รสองุ่นอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยไอติมรสองุ่นเนี่ยไม่ที่นี่อร่อยเนาะ
สตรอเบอรี่อร่อยไหมชิมนี้
ไม่อร่อยค่ะ
ที่จิ๋วดูจะลึกไปทางนู้นทำไมคะแบ่งกับคุณแม่สิคะ
<laughs> แม่ชิมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เฉยๆค่ะแต่องุ่นอร่อยมาก นี
อะไรมาฮะ
่ fry ยากิโตริไก่ทอดแล้วก็
เฮ้ย เหรออ๋อเป็นปลาใช่ไหมเออ
fry ใช่แล้วก็อันนี้ potato stick ก็คือเป็นมันฝรั่งที่เขาสไลด์เป็น วงๆอะค่ะแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้เมืองไทยมีแล้วใช่ไหมครับ
มีเมืองไทยก็มีละแบบนี้ ไก่เค็มอะ
อร่อยไหม
เหมือนไก่ทอดเค็มอะค่ะไก่คั่วเกลืออะไรอย่างเงี้ย
เล็กจิ๋วว่าปลาหมึกของนาจิ๋วอร่อยกว่า
<laughs>
ขอชิมหน่อย
ได้ร้อนนะ เพิ่งทอดใหม่ๆอะ ร้อนปะ
แต่เหมือนเมืองไทยมันบางไปใช่ไหมครับมูล
อ๋อร้อนมาก โอ้ย
ชิมอาบะค่ะ
เฮ้ยอร่อยเนื้อไก่อะครับมูล
ไก่อร่อยดีค่ะ
มาฝรั่งไม่ค่อยนะ
ก็โออยู่แต่มันไม่ได้มาก เคยกินอร่อยกว่านี้ค่ะตอนนี้อยู่ร้าน Tax Free เป็นร้านขนมของฝากอะไร
ของที่ระลึกเหรอ
ของที่ระลึก
ได้ของฝาก
ของฝากขนมแหละส่วนใหญ่ ก็จะมี
อันนี้
ไม่อันนี้ซื้อมาอันเก่าแล้วอันนี้ก็จะมี Potato Farm ที่มันจะเป็นมันฝรั่งอะค่ะอร่อยอร่อย
อุ้ย
อีหล่นหล่น
แคมูลค่ะ
เอาไหมเอากี่อัน
โปเตโต้ฟาร์มกับเจ๊กบี้ไหนอร่อยกันครับแคมูล
Potato Farm ค่ะ เซเว่นไหมคะ
นี่คืออะไรครับมัน
อันนี้น่าจะเป็นชีสอะ potato แล้วเอาชีสราดอะ
โอ้
เป็นมันฝรั่งเหมือนกันแล้วมันมีถั่วด้วยแต่แม่เราซื้อไปกินแต่มันฝรั่งถั่วนี่คือกว่าจะกินหมดอะไม่ชอบแม่อร่อย
เหรอ
เนี้ยน่ากินไม่มีให้ชิม
อ้าว
อันนี้ไม่น่ากินมีให้ชิม
ที่เขาให้ชิมคือเขามั่นใจแล้วนะถึงให้ชิมมาแคมูล
<laughs> ไม่อร่อย
แคมูลนี่คืออะไรฮะ
ลูกอมแล้วปะลูกอมรูปมีแมวกวัก
แมว
โอ้
<laughs> ไอ้นี่ลูกอมเมลอน อ๋อนี่เหมือนใครซื้อไปให้นะช็อกโกแลตเมลอน เจี๊ยบเจี๊ยบนะเจี๊ยบ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ใช่นะเจี๊ยบเคยซื้อไปให้นะ
แล้วอร่อยไหมฮะ
มันก็เป็นเมลอนรสเมลอนเลยอะค่ะเป็นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลต
เหรอ
เด็กจิ๋วชอบแพนด้าค่ะซื้อไปกินไหมคะ
เนื้อหลอกเด็กยาวเลยลูก
ตอนนี้เอารสอื่นอันนี้มัน coconut ใช่ไหม
สีฟ้ารสอะไรคะ
สีฟ้ารสโคคุโตะแปลว่าอะไรคะ
เหลือแค่อันเดียวแล้วค่ะที่เราพกมา
โคคุโตะโค
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เหลือแค่อันเดียวแล้วนะคะที่เด็กจิ๋วพกมาค่ะ
คุโตะ
อืมร้านนี้มีขายป่ะหาสิลูก
คาคาโอนิบ อันนี้น่าจะอร่อยเป็น
คือ
hazelnut น่ะ คาคา
แล้วแค่มุนไปซื้อมะพร้าวทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิเอาอันนี้แล้วกันอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ากินค่ะเป็นพิสตาชิโอเห็นไหม เอาเลยเนาะ
แคมุนแกะไม่ได้แกะให้หน่อย
เด็กจิ๋ววนเวียนกินแต่นี่อย่างเดียวเลยไอชีสเนี่ย
กินแต่ชีสของนี่เป็นช็อกโกแลตบาร์นี่ไส้อัลมอนด์อ่ะมีไส้ถั่วนี่ไส้ธรรมดาไม่เคยกิน
เคยกินไหมคะ
แต่อย่างเงี้ยเป็นเวเฟอร์อย่างเงี้ยเคยกินเคยซื้อไปกินแล้ว
อร่อยไหม
ก็เฉยๆ และอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยค่ะขอแนะนำมัทฉะอัลมอนด์ช็อกโกแลตอร่อยมาก
ของร้อยไม่เหรอ
อร่อยมากของร้อยเนี่ยแหละค่ะคุณแม่เคยซื้อไปกินแล้ว
อร่อยมากค่ะ
รู้แล้วค่ะ
อร่อยมากค่ะ มาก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 เลยค่ะ
มีป๊อกกี้รสเมลอนด้วยค่ะ
โอ
แต่มัน้อันใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก
นั่นนั่นนั่นอยากได้ถุงอยากได้
No อ๋อนี่เหมือนกัน
เหมือนกันข้างล่าง
โหแต่มันน้อยกว่านี่
ถูกกว่าจิ๊ดนึงไม่น้อยกว่าหรอกลูกเนี่ยดูดีเหมือนจะเยอะกว่าด้วย
แล้วมันแพงค่าแพ็กเกจนะคะ
แพงค่ากล่องลูก
โอ้
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน
นี่ไงป๊าป๊าไอคอนเนี่ยมันมีรสช็อกโกแลต
ป้าค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะอะไรคะ
ป้าค่ะแคมูลทำท่าไม่ดีอะค่ะ
<laughs> ถ้าอะไรนางกวักไง
นางกวักเหรอคะแคมูล
อ๋อเราซื้อรสธรรมดาไป
แคมูนไปซื้อมาเยอะจังแคมูน ฮะ
ป๊าของป๊าทั้งนั้นน่ะ
อุ้ย
ข้าวหนูถุงหนึ่ง
<laughs> ของหนูถึงนึงเขาไม่ให้แกะจนกว่าจะถึงเมืองไทยอะลูก